ใครที่ชอบกังวลเรื่องการกินนะครับ ชอบมีคำถามว่าไอ้นั่นกินได้ไหมไอ้นี่กินดีหรือเปล่า วันนี้ผมมีทริคในการที่จะทำให้คุณไม่ต้องกลัวอาหารอีกเลย ก่อนอื่นผมขอระบายหน่อยแล้วกันเนาะ ตั้งแต่ผมทำพวกคลิปเกี่ยวกับเรื่องการให้คำปรึกษาเนี่ยนะครับ จะมีคนเข้ามาถามมากๆเลยนะว่าไอ้นั่นกินได้ไหมไอ้นี่กินดีไหมแล้วหนักไปกว่านั้นนะครับคือไอ้พวกอาหารเสริมอะจะชอบมาถามเลยอาหารเสริมอันนี้กินได้ไหมครับเวลาทำไมตอนที่คุณจะซื้ออาหารเสริมพวกนี้ทำไมคุณไม่ถามคนขายเขาอะ แต่มาถามผม ผมจะรู้ไหมผมไม่ใช่คนขายเว้ยผมไม่รู้ว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นน่ะที่คุณถามมาเนี่ยมันมีส่วนผสมอะไรและที่สำคัญคือคุณกินเพื่อจุดประสงค์อะไรผมไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับคุณไงและปัญหาหนักๆเลยคือ บางคนน่ะกินไปแล้วด้วยซื้อมาแล้วด้วยยังไม่รู้เลยกินไปเพื่ออะไรมันทำอะไรกับร่างกายคือถ้าเกิดมันเป็นของมีพิษนะครับคุณคงตายห่าไปนานแล้วล่ะถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีคำถามว่าไอ้นั่นกินได้ไหมไอ้นี่กินได้ไหมนะครับอันดับแรกเลยคือเรามารู้ก่อนว่าอะไรอ่ะที่ไม่ควรกินนะครับไอ้พวกของที่ไม่ควรกินเนี่ยผมจะมีระบุไว้อยู่ใน playlist แรกคลิปแรกนะครับคลิปแรกที่บอกว่าแก้กรดไหลย้อนนะครับคลิปแรกเนี่ย มันจะมี รายการอาหารอยู่ข้างในด้วยว่าอะไรที่ไม่ควรกินอันดับแรกคุณรู้ก่อนว่าอะไรที่ไม่ควรกินหรือกินให้น้อยที่สุดนะครับอันดับที่2ต่อมาไอสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่คุณจะกินเนี่ยคุณต้องรู้ก่อนว่าจุดประสงค์ที่คุณกินน่ะคุณต้องการกินเพื่ออะไร ต่อมาคือคุณต้องรู้ส่วนผสมมันและส่วนสำคัญเลยคือคุณต้องรู้ด้วยว่าแต่ละอย่างที่คุณกินเข้าไปเนี่ยมันทำอะไรกับร่างกายคำถามที่บอกว่ากินอันนั้นดีไหมกินอันนี้ดีไหมผมบอกตามตรงนะครับในโลกใบนี้มันไม่มีของอะไรที่ดีที่สุดนะครับมนุษย์เรามันสิ่งมีชีวิตตามธรรมชาติมันเป็นสิ่งที่มันกลางๆอ่ะมันมัชฌิมาปฏิปทามันไม่มีอะไรที่ดีสุดโต่งครับฉะนั้นมันจะมีแค่ดีกับใครดีเมื่อไหร่และดีปริมาณไหนเสมอพอคุณรู้แล้วว่าไอ้สิ่งที่คุณอยากจะกินเนี่ยคุณกินเพื่อจุดประสงค์อะไรมันทำอะไรกับร่างกายฉะนั้นคุณก็มาวิเคราะห์ต่อครับว่าตัวคุณน่ะเป็นใครมีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่าล่ะเรามาดูก่อนถ้าเกิดเราเป็นคนแข็งแรงก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดเรามีปัญหาเรื่องไตเรื่องตับอะไรเงี้ยอาจจะต้องระวังมีข้อระวังอะไรบ้างเราต้องไปเรียนรู้เพิ่มนะครับ พอดีกับใครดีเมื่อไหร่แต่ละอย่างเนี่ย บางอย่างกินก่อนอาหารบางอย่างกินหลังอาหารอย่างพวกวิตามินหลายๆอย่างเนาะไม่ควรกินก่อนนอนบางอย่างก็ไม่ควรกินตอนท้องว่างเงี้ยเราต้องไปเรียนรู้ก่อนกินเมื่อไหร่และปริมาณไหนนะครับเพราะอย่างอาหารเสริมสมุนไพรทุกๆอย่างนะครับเวลาเรากินเข้าไปใครรับผิดชอบตับไตถ้ามากเกินไปไอสิ่งที่เราต้องการกินมาเพื่อบำรุงหรือดูแลร่างกายแม่งก็ทำร้ายร่างกายอยู่ดีฉะนั้นทุกอย่างไม่มีอะไรดีที่สุดนะครับมันมี2ด้านเสมอมันจะมีแค่ดีกับใครดีเมื่อไหร่และดีปริมาณไหนก็ชอบอ้างกันเหลือเกินนะก็เรียนน้อยไม่รู้นี่จะไปหาความรู้ได้ยังไงตาสีตาสานะครับอันดับแรกนะผมอยากให้ทุกคนลองนึกดู เมื่อก่อนตอนที่พวกคุณเป็นเด็กกันน่ะ คุณเคยรู้ไหมว่าผู้ใหญ่เขามีชีวิตกันยังไงคุณเคยโตป่ะคุณเคยมีผัวไหมคุณเคยมีเมียไหมคุณเคยมีลูกป่ะ สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องเรียนรู้ถูกปะ และเรื่องพวกนี้ ในโรงเรียนมีสอนไหมสอนการเป็นผัวการเป็นเมียการเป็นแม่การเป็นพ่อไม่มี เรื่องพวกนี้ไม่เกี่ยวกับการศึกษาครับ ถ้าคุณต้องการที่จะเรียนรู้ มันมีหนทางเสมอครับ ทุกวันนี้ความรู้ในอินเทอร์เน็ตมีเยอะแยะครับถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณเพิ่งเริ่มเล่นโทรศัพท์เล่นไม่เป็นอ้าวเนี่ยคุณมาเจอคลิปผมแสดงว่าคุณดู TikTok ใช่ไหมใครเป็นคนที่สอนให้คุณเล่น TikTok อ่ะไอคนนั้นอ่ะมันก็สอนคุณได้อยู่ดีแหละเวลาที่ไปหาข้อมูลใน Google ใน YouTube อะไรต่างๆทีนี้ก็จะมีคำถามหนึ่งว่าเฮ้ยความรู้แม่งเยอะมากเลยแล้วจะเชื่อใครดีนะครับ คือ เราต้องยอมรับตามตรงนะครับว่าการเรียนรู้มันเป็น lifetime อ่ะมันไม่มีที่สิ้นสุดนะครับอย่างเมื่อ10ปี20ปีที่แล้วเนี่ยความรู้อีกแบบหนึ่งทุกวันนี้มันอาจใช้ไม่ได้แล้วฉะนั้นเราต้องพยายามเปลี่ยนตัวเองอ่ะให้เป็นคนที่ ใฝ่หาความรู้อยู่ตลอดเวลาและอย่าไปยึดติด นะครับสิ่งที่เราควรจะต้องทำอ่ะคือเราไม่ใช่ท่องจำเราควรจะต้องเข้าใจ เราควรจะต้องเข้าใจที่มาที่ไปว่าเหตุผลณตอนนั้นที่ความรู้เป็นแบบนี้นะครับเพราะอะไรเมื่อเวลาผ่านไปเอ้ยมันมีเหตุผลมีองค์ความรู้ที่มาหักล้างเพราะอะไรเข้าใจไม่ใช่ท่องจำอีกเหมือนกันเมื่อเราพยายามใช้ความเข้าใจกับการใช้ชีวิตแบบนี้นะครับ คุณจะเริ่มมองทุกอย่างเป็นเหตุและเป็นผล คุณจะใช้ทุกอย่างโดยมีตรรกะไม่ใช่ใช้อารมณ์อย่างเดียวอะอย่างหลายอย่างเรากินเนี่ยเราก็จะเริ่มมีฉุกคิดในใจแล้วกินไปทำไมร่างกายต้องการอะไรเพราะแค่ความอยากเหรอหรือเพราะแค่หิวจนขาดสติจนกูต้องไปกินอะไรบ้าๆบอๆที่มันทำร้ายร่างกายหรือเปล่าหรือแค่คนนั้นเขามาขายเขาบอกว่าโอ้ดีมากเลยมีคุณสมบัตินู่นนี่กูก็เคลิ้มแล้วซื้อแล้วเนี่ยฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้นะครับมันจะทำให้เราอ่ะใช้ชีวิตอย่างเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นมันไม่ใช่เกี่ยวกับแค่การกินครับมันคือทุกๆมิติของการใช้ชีวิตพวกคุณเลยให้เข้าใจนะครับที่ผมต้องออกมาทำคลิปแบบนี้เพราะผมโดนคำถามแบบนี้เยอะมากนะครับอย่างคนเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยเดี๋ยวก็เอาไอ้นั่นมาไอ้นี่กินได้ไหมไอ้นี่กินได้ไหมไอ้นั่นกินได้ไหมเอาถามจริงๆนะถ้าเกิดวันหนึ่งผมตายห่าไปอ่ะคุณจะถามใคร คุณอาจจะไม่ต้องผมอาจจะไม่ได้เป็นสาระสำคัญอะไรกับคุณก็ได้แต่คุณก็จะไปหาคนอื่นถามทั่วไปถ้าไม่มีใครให้ถามคุณก็จะไปเม้นเลียแผลใจกันอยู่ในตามคอมเมนต์ตามโพสต์อะไรต่างๆใช่ไหมสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องวิ่งหาคุณก็ต้องทุกข์ทรมานอยู่เพราะคุณไม่เข้าใจไงฉะนั้นมันเริ่มกลับมาเรียนรู้ได้แล้วครับคุณจะได้เป็นหมอให้ตัวเองคุณจะได้เข้าใจชีวิตแล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างเบาสบายมากขึ้นนะ